เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มาอยู่กับปัจจพลซาวนะครับ วันนี้เราจะมาลักควายลุงดีไปแลกค่าไถ่นะครับ ทุกคนนะ <laughs> มาดูควายให้ลุงดีครับ สงสัยต้องเอาไปแลกค่าไถ่แล้วนี่ <laughs>
บักอ้วนมันหยาด
ไง ไง เจ้าของไปไหน
หางดังไทย
เจ้าของไปไหน
หางดังไทย
อืมฝือฝือฝืออย่างเดียว
มาดิวัดวัด
มันถึงหนามบ่
ไหนสุดกูดาวกูตบ
เห็นเลย
เฮ้ย
เป็นยังออน ก็ลองอีจอยดีกว่า
อยู่นั่นแหละ ถึงมันถึงหนามบ่
ขี้
บอก
เสือกมันถึงหนามบ่
เฮ้ยอยู่ได้นะ ใจ อีจอยนั่นอ้วน
บักหน่อย
เห็นเลย
บักหน่อยดิ
หน่อยอยู่หุ่น เยอะอี จอย
ไงวัยรุ่น เจ้าของไปไหน
ไป เออ
หมูโตสามตัวนี่ดังเนาะ ออกซองลูกดีถูกมือเนาะ เอ้ย เอ้ย แม่นบ่เสียบบ่กินหญ้า ฮะ อืม
แกงแกงมันกันฉีดน้ำใช่มันกัน
เฮ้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  พี่ฉีดน้ำเสร็จอะพามันมันถ่ายนั่งเลย
แกงอ้วนกัน เดี๋ยวเติมน้ำก่อน
ใช่ปักหน่อย
จะขี้
พูน อยู่กกคุณกก
บัว
บักหน่อยยังโอเคอยู่เนาะบักหน่อย
ลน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 
เอาเรียบขี้
มันมันบักยังแข็งเลย ไปหาบักหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 
มาแล้ว
เนี่ยไม่เยอะกว่าไม่ เป็นบ้าไปหาคนนี้ สิไปหาบักหน่อยไม่ยังอ่ะ แน่ ยังขวางไว้บ่ให้ไปเหรอ กูไปทางนี้ก็ได้ บ่ต้องย่างนำนะบ่ต้องย่างนำนะอยู่นั่นแหละ แล้วมาฮือ แน่ <laughs> มันบ่ให้ไปมันบ่ให้ไป
มาทางนี้มาทางนี้เออนี่ นี่
แก้วปวดว่า เริ่มแก้วปวด
มันบ่ให้ไปหาบักน้อย ฮะ
ว่าว่าอ้วนว่า
หาอ้วนดิ
เจ็บปีซะ
ถามว่าถามว่าปากเสือกก็ได้เลย
มันขาดเสียงมากกับไปแล้วพี่เต้นคามรดน้ำมันจ้าผุดแล้ว
เออ
ได้เสือกไงอยู่เลย แก้วอีกหน่อยก็
เฮ้ยบักน้อย น้อยบักน้อยเจ้าของไปไหน กูบ่ฮู้เว้ยมันน่ะ <laughs> ไปเก่งมัน ไปเก่งมันอยู่ มันถางนั่งใส่บักหามันมาถีน้ำที่กูเหียงวะ ใส่เสื้อเหลืองๆกูไล่ส้นซะบ่วะนะ ใส่อีทองคำอีทองคูณเรา
พูดพูดถึง ไปไปอยู่หุ่นโอ้ยอยู่หุ่น
โอเคครับยังบักหน่อยมันถึงน้ำบ่บักหน่อย นี่บอกน้ำบ่
แก่เลย
<laughs> ขาดเสียงของเรา
ฮะ
เลย
ไปแก้วก่อน แกะอีจอยอะไรหรอก
<laughs> พี่จอยมันบ่ให้พี่มานะเว้ย
เออ
พี่เนี่ยกลับมาหาบักหน่อยมันบ่ให้มา
ใจ
จอย
จอย ก็หนาจอยอยู่ทางนี้จอย
ฮะ
ก็หนามันจอยอยู่แล้วมันจางมันจอย
จัก ตอนเรามามันจอยมั้งเนาะอ้วน ภรรยามึงจอยติดตอนน้อยๆ
จะบอกว่ามันบ่ค่อยชวนมาเลยดอก
เออมันบ่ค่อยซน
นู่น
มันบ่ค่อยน้ำ มันบ่ค่อยน้ำ
มันสิไปน้ำนะ
อืม
มีมีแนวตอกลักบ่ล่ะ
บอ
ไม่ โอ้โหดู
มันบ่มีแนวตอกลักมีแนวตอกลักนี่พี่ยับลักไปให้มัน ยับลักมันไปใส่น้ำ
เนี่ยมันเขาอยู่
สุดแล้วติเสือกมัน
รู้เหรอ
อ้วนหิวน้ำจ้าอ้วนหิวน้ำ
อืมละคุยดี
ถือ
คอยเอามาผูกไว้ก็ได้ดอก
เออกันนะ ยังสิเกเองนะเอามันไปกินน้ำก่อนนะ
ไม่รู้สั่นหนูว่ะ อันนี้วัน อันไป ไป ไปละ เฮ้ยอีก
มันสิไปลงน้ำใส่
จอย
มันกินบ่ละน้ำตัวนี้
นี่วัน กินน้ำ สดกุณาตบ
อืม
กินน้ำ น้ำ เออ กินเยอะกินน้ำ กินน้ำนั่งลงเลยนะ ที่ไปหาอีจอยอยู่
ไม่ไปหากันดอกบอบอบอ ไม่ไปเว้ย
ที่ไปหาอีจอย ไปไปของเขา มาเลยอ้วน กินน้ำแล้วก็พอมาเลย เอ้ยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันทำให้กินอีกให้มันกินอีกมันสิให้มันกินอีก
เดี๋ยวเอาไปพามันไปบ่อไง นั่นนี่อ้วนพาไปบ่อไง
ไม่มันอยากอาบดิ อย่าให้มันลงหน้าเขาเด้อ
นี่ นี่เอานี้ อันนี้ เออบ่อนี้ เออว่าคนนี้อย่าไปเลย
มันสิไปใส่ของมัน
ไม่ใช่
เฮ้ยแล้วมันไปปลาเขา
เขาบอกว่าเขา วิ่งหนีกูไหวมันลงน้ำไปไม่เขา อันนี้เลยบอกกวด
เฮ้ยมันเก่ามึงเลย
แต่ของเราก็เลย
<laughs>
ของเกาเลย
ว่าแต่มันสิเซน่ะมันบ่เซ
ไอ้เจ้าไปพุ่นมึงหน้าหน้าหน้าหลังเผื่อ มันมันแต่มันมองไม่เขา
มัน หึ
มันเป็นบ่อข่วย
ของคุณนะ
อืม
งานนั้นนะ
อืม
เออก็งานนั้นแล้วเอาลงประจำ
ไปไปบ่
เอามันไปเบิ่งดิ
ไปขวด เดี๋ยวไปกินน้ำให้เลย อันนี้ก่อน
มันสิไปบ่ให้มันกินยากับบ่ต้องมันไปหรอก เวลามันไปดอกมันกินยาอยู่
ไหนคุณก็ได้อ้วน เฮ้ย
อ๋อบ่ต้องมันไปดอกมันกินยาอยู่ มัดมันเอาอีจอยมากินน้ำพุ่น มันถึงอีจอยมันถึงน้ำบ่
บ่
มันบ่อาบก็บ่ต้องให้มันอาบดอก
ไปลงเขาเขา พุงเงินพี่หลอดอยู่บ่
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปที่สองครับ